วันนี้จะมาปลูกมะม่วงในเข่งก็จะมาตรวจดูดินก่อน ดินมันก็ไม่ร้อนแล้วนะ ดินเย็นดีวันนี้ก็ขั้นตอนที่สองเอาคัตเตอร์หรือเอามีดมาปาดก้นถุง เนาะปาดก้นถุงเพื่อเราจะได้มาตรวจดู รากของมะม่วง ว่ามันมีรากขดหรือไม่ หรือไม่เพราะมันเป็นต้นตอที่เขาเสียบมา ถ้ามีเราก็ตัดออกนะครับขั้นตอนที่สามก็จะเอาปุ๋ยหมัก ลองก้นหลุมนิดนึง เสร็จแล้วเราก็ต้นกล้าลงปลูกแบบนี้ ก็ดึงขึ้น นะ ดึงนี่ขึ้นมา แล้วก็ตัดออกแบบนี้ ก็เอาปุ๋ยหมักที่เรามีใส่ลงไปครับ ใส่รอบๆแบบนี้ ขั้นตอนต่อไปผมก็จะเติมดิน